สวัสดีครับค่ะยินดีต้อนรับทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับของฉันนะคะเสียงช้อนกระทบจานดังแผ่วเบาในบ้านไม้เก่ากลางหมู่บ้านเงียบงันแต่จานใบนั้นกลับว่างเปล่าไม่มีเศษข้าวไม่มีรอยแกงมีเพียงความเย็นเยียบของความเงียบที่แผ่คลุมอยู่บนโต๊ะอาหาร แม่วันนี้ไม่กินข้าวเหรอเสียงของพลอยเบาเหมือนกลัวทำลายบรรยากาศอะไรบางอย่างเธอมองจานตรงหน้าแม่จานที่แม่ตั้งไว้เหมือนทุกวันตั้งตรงข้ามกับเก้าอี้ว่างเปล่าที่ไม่มีใครได้นั่งมานานปี แม่ไม่ได้ตอบเพียงแค่เอื้อมมือไปจัดช้อนให้ตรงกินไปก่อนลูกแม่ยังไม่หิวน้ำเสียงเรียบแต่ในดวงตานั้นมีเงาน้ำใสสะท้อนแสงตะเกียง ข้างนอกบ้านลมเย็นจากทุ่งพัดหอบกลิ่นหญ้าแห้งเข้ามาพลอยมองออกไปเห็นเก้าอี้ตัวหนึ่งเอนอยู่ตรงมุมระเบียงที่นั่นเคยเป็นที่ที่พ่อเธอนั่งสูบบุหรี่หลังมื้อเย็นเสมอ แม่ถ้าพ่อยังอยู่ อย่าพูดเลยลูกเสียงแม่ขาดห้วงกินข้าวเถอะเดี๋ยวเย็น เงียบอีกครั้งมีเพียงเสียงช้อนที่กระทบขอบถ้วยเบาๆเหมือนเสียงเตือนใจพลอยมองจานเปล่าตรงหน้าพ่ออีกทีจานที่แม่ยังคงล้างเช็ดและวางไว้ทุกค่ำเหมือนรอใครกลับมา แม่พ่อจะกลับมาจริงๆเหรอ แม่ยิ้มบางคนที่ออกจากบ้านไปถ้าใจยังอยู่ก็เท่ากับไม่เคยจากไปไหนหรอกลูก คำพูดนั้นลอยอยู่ในอากาศเนิ่นนานราวกับมีลมหายใจอีกคนหนึ่งแทรกอยู่ในห้อง พลอยหลุบตาก้มลงมองข้าวในจานตัวเองที่ยังพร่องไม่ถึงครึ่ง เธอรู้สึกเหมือนกลืนอะไรไม่ลงทั้งที่กลิ่นแกงเขียวหวานยังหอมอยู่ทั่วบ้าน เสียงหมาเห่าจากท้ายซอยดังขึ้นใครบางคนเดินผ่านหน้าบ้านเงาร่างหนึ่งสะท้อนบนผนังไม้หลังม่านหน้าต่างสูงทรงเหมือนใครบางคนที่เธอจำได้ขึ้นใจมือของแม่ชะงักช้อนหล่นกระทบโต๊ะเสียงดังกริก ทั้งบ้านนิ่งสนิท พลอยเงยหน้าขึ้นทันที มองไปยังประตูที่แง้มไว้ แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงเงาเคลื่อนไหวผ่านไปช้าๆและจานเปล่าบนโต๊ะที่มีรอยน้ำหยดลงบนขอบจานทีละหยด ลมจากทุ่งพัดเข้ามาทางประตูที่แง้มไว้ผ้าม่านสีซีดสะบัดช้าๆเหมือนมือใครบางคนกำลังปลอบโยนความเงียบในห้องนั้น พลอยจ้องมองประตูอยู่นานหัวใจเต้นแรงจนนิ้วมือเย็นเฉียบเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆว่าอยู่ข้างนอกเหมือนคนเดินผ่านบันไดไม้ที่เอียดอาไปทีละขั้น แม่ลุกขึ้นช้าๆมือสั่นน้อยๆแต่สายตายังจ้องไปที่เงานั้นพลอยปิดประตูซะลูก แม่เหมือนมีคน แม่บอกให้ปิดเสียงแม่แข็งกว่าทุกครั้งแต่ในน้ำเสียงนั้นแฝงด้วยความกลัวที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน พลอยกลืนน้ำลายแล้วเดินไปปิดประตูแต่ก่อนที่เธอจะเอื้อมมือแตะกลอนเสียงเคาะเบาๆก็ดังขึ้นจากอีกด้านก๊อกก๊อก เธอสะดุ้งถอยหลังหัวใจหล่นไปอยู่ตรงตาตุ่ม แม่ยืนนิ่งอยู่กลางห้องสีหน้าไม่เปลี่ยนมือกำแน่นข้างลำตัวเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและหนักแน่นกว่าเดิม แม่ใครมาเสียงพลอยเบาเหมือนกระซิบ แม่ไม่ตอบเธอก้าวเข้าไปใกล้ประตูเอื้อมมือไปแตะกลอนด้วยท่าทีลังเลก่อนจะถอนหายใจยาวกลับมาทำไมตอนนี้เธอพูดกับประตูเหมือนคนที่รู้ดีว่าอีกฝั่งเป็นใคร พลอยอ้าปากจะถามแต่แม่ก็เปิดประตูออกในจังหวะนั้นเอง ประตูไม้เก่ากระรอบแกรบเผยให้เห็นความมืดข้างนอกที่หนาทึบมีเพียงแสงไฟจากตะเกียงที่ส่องลอดออกไปเห็นฝุ่นในอากาศลอยระยับช้าๆเหมือนเวลาหยุดหมุน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แม่ยืนนิ่งอยู่นานก่อนจะก้มลงมองพื้นหน้าบ้านมีรอยเท้าเปียกน้ำสองรอยชัดเจนเหมือนคนเดินลุยน้ำเข้ามาแล้วหายไปเฉยๆลมพัดอีกครั้งคราวนี้แรงขึ้นเสียงกิ่งไม้เสียดสีกันดังครืดๆราวกับเสียงหายใจของคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆแม่ค่อยๆปิดประตูแล้วหันกลับมามองพลอยไปเอาผ้าขนหนูมาให้แม่หน่อย ผ้าขนหนูแม่จ้ะ เร็วเข้าพลอย เสียงนั้นเด็ดขาดจนน่ากลัวพลอยวิ่งไปหยิบผ้าขนหนูมาอย่างงงๆแล้วส่งให้แม่รับไปแล้วเดินกลับไปที่โต๊ะอาหารอย่างช้าๆเธอเห็นแม่เช็ดจานเปล่าใบนั้นอย่างเบามือราวกับมันเป็นของมีชีวิต แม่นั้นจานของพ่อพลอยพูดออกมาเบาๆแม่ไม่ตอบเพียงแต่เอาผ้าพาดไว้บนขอบจานแล้วนั่งลงตรงเก้าอี้ว่างที่เคยเป็นของพ่อ เธอก้มหน้าอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเงยขึ้นมามองลูกสาวดวงตาคลอด้วยน้ำตาพลอยจำได้ไหมวันที่พ่อจากไปแม่หุงข้าวไว้หม้อหนึ่ง พลอยพยักหน้าวันนั้นฝนตกพ่อบอกว่าจะไปวัดบอกว่าจะกลับก่อนค่ำ แม่ยิ้มเศร้าแต่พ่อก็ไม่กลับอีกเลย เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กติ๊กช้าๆเหมือนทุกวินาทีขุดลึกลงในหัวใจทั้งคู่ หลังจากคืนนั้นแม่ได้ยินเสียงช้อนกระทบจานทุกคืนแม่พูดต่อบางทีตอนตีสองบางทีตอนฟ้าสางเหมือนพ่อกลับมากินข้าวแล้วจากไปเงียบๆพลอยกลืนน้ำลายแม่แน่ใจเหรอว่าไม่ใช่ลมไม่ใช่หนู ถ้าเป็นหนูมันจะตักแกงได้เหรอลูกแม่พูดยิ้มบางแต่น้ำเสียงนั้นแผ่วจนแทบไม่เป็นเสียง พลอยขนลุกซู่ แม่วางผ้าขนหนูลงบนโต๊ะแล้วมองจานเปล่านั้นอีกครั้งคืนนี้เขากลับมาอีกแน่ แม่ เพราะวันนี้ครบ7 ปีแล้ว ประโยคนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกพลอยนิ่งไปเธอจำได้ดีวันที่พ่อหายตัวไปตรงท่าน้ำหลังวัดตอนนั้นชาวบ้านช่วยกันหาทั้งคืนแต่เจอเพียงเรือไม้ลอยอยู่กลางน้ำกับผ้าเช็ดหน้าเปื้อนเลือดของพ่อที่เหน็บไว้ข้างหัวเรือ แม่ไม่เคยเชื่อว่าพ่อตายเธอแค่บอกทุกคนว่าเขาแค่ไปช้าแล้วตั้งจานข้าวรอไว้ทุกคืน ตอนนี้เองเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากครัว แก๊กเสียงช้อนตก แม่เงยหน้าทันทีพลอยลุกขึ้นตามเสียงนั้นดังอีกแก๊กแก๊กเหมือนมีใครกำลังคนอะไรอยู่ในถ้วย ทั้งสองเดินไปทางครัวทีละก้าวไฟจากตะเกียงในห้องเริ่มสั่นไหวเหมือนโดนลมที่ไม่มีทิศทาง ที่บนโต๊ะครัวมีถ้วยน้ำพริกวางอยู่ถ้วยที่แม่เพิ่งเก็บตอนหัวค่ำตอนนี้มีช้อนหนึ่งคันวางพาดอยู่ในนั้นและน้ำพริกในถ้วยลดลงไปครึ่งหนึ่ง แม่ยืนนิ่งสีหน้าซีดจาง พลอยรีบเข้าไปจับแขนแม่แม่เราออกไปจากบ้านเถอะนะ แม่ไม่ขยับเธอเพียงมองไปยังเก้าอี้ข้างโต๊ะครัวที่ตอนนี้ขยับเสียงเอียดเบาๆเหมือนมีใครกำลังนั่งลงช้าๆกลิ่นบุหรี่จางๆลอยมาแตะปลายจมูกกลิ่นเดียวกับที่พ่อเธอสูบเสมอหลังอาหารค่ำพลอยน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเธออยากกรีดร้องอยากหนีออกไปให้ไกลแต่เสียงของแม่ทำให้ขาเธอแข็งค้าง พลอยไปตักข้าวเพิ่มอีกจานสิลูก แม่ เร็วเข้าเขากลับมาแล้ว แม่พูดทั้งที่น้ำตาเริ่มรินเธอมองไปยังที่ว่างตรงข้ามเหมือนเห็นใครบางคนนั่งอยู่จริงๆพลอยสั่นไปทั้งตัวแต่สุดท้ายก็ยอมทำตามเธอเดินไปตักข้าวใส่จานเสียงช้อนกระทบถ้วยดังสะท้อนก้องไปทั่วครัว ตอนเธอกลับมาที่โต๊ะแม่กำลังพูดกับใครบางคนที่มองไม่เห็น วันนี้มีแกงเขียวหวานที่เธอชอบนะลองชิมสิ แม่ตักแกงใส่จานเปล่าข้างหน้าเสียงน้ำแกงกระทบข้าวดังเบาๆแล้วแม่ก็เงียบไปเหมือนรอฟังคำตอบ พลอยมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่เหมือนกำลังจะแตกเธออยากพูดอยากบอกให้แม่หยุดแต่เสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากอีกฝั่งของโต๊ะเสียงช้อนกระทบข้าวเบาๆแกรกแกรก แม่ยิ้มทั้งน้ำตากลับมาช้าเหมือนเดิมเลยนะ ลมพัดจากหน้าต่างเข้ามาอีกครั้งไฟตะเกียงวูบหนึ่งแล้วดับลงทั้งห้อง ทุกอย่างมืดสนิทเหลือเพียงแสงจันทร์ที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่างเผยให้เห็นเงาคนที่สามนั่งอยู่ตรงข้ามแม่เงาที่มีควันบุหรี่ลอยวนรอบตัว พลอยร้องให้เธอถอยหลังจนชนผนังมือสั่นเทาพ่อใช่ไหม เงานั้นไม่ตอบเพียงก้มหน้ากินข้าวต่อไปอย่างเงียบงัน แม่ยกมือขึ้นเช็ดน้ำตากินให้หมดนะเดี๋ยวข้าวเย็นหมดแรงอีก เสียงช้อนยังดังต่อเนื่องเป็นจังหวะสม่ำเสมอ จนกระทั่งจู่ๆมันหยุดลง เงานั้นหายไปเหลือเพียงจานที่มีข้าวพร่องไปครึ่งหนึ่งและรอยน้ำหยดบนโต๊ะที่ยังอุ่นอยู่ แม่ยกมือแตะขอบจานนั้นอย่างแผ่วเบายังอุ่นอยู่เลย เธอยิ้มเหมือนคนเพิ่งได้พูดคำลาที่ค้างคามานานพลอยเดินเข้าไปใกล้เห็นรอยนิ้วมือเปียกน้ำ3 นิ้วทาบอยู่บนขอบจาน เธอกลืนน้ำลายแล้วถามเสียงสั่นแม่พ่อจะกลับมาอีกไหม แม่ไม่ตอบ เพียงแต่มองออกไปทางประตูที่ปิดไว้แน่นแล้วพูดเบาๆบางคนไม่ได้หายไปไหนแค่ยังหาทางกลับบ้านไม่เจอเท่านั้นเอง พลอยมองจานเปล่าบนโต๊ะจานที่เมื่อครู่ยังมีข้าวอยู่ครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ว่างเปล่าเหมือนเดิม เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กติ๊ก เสียงลมพัดผ้าม่านให้สะบัดเบาๆแล้วความเงียบก็กลับมาอีกครั้งหนักแน่นกว่าทุกคืนที่ผ่านมา แม่ยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไปไหน ตาเธอเหม่อมองจานเปล่าราวกับกำลังคุยกับใครในใจ พลอยเอื้อมมือไปแตะข้อมือแม่แม่ แม่ยิ้มบางเขากินอิ่มแล้ว คำพูดนั้นเบาเหมือนลมหายใจสุดท้ายของค่ำคืน และในความเงียบงันนั้นเอง เสียงช้อนกระทบจานก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แผ่วกว่าเดิมเหมือนจากที่ไกลออกไปเรื่อยๆจานเปล่าบนโต๊ะอาหารยังคงอยู่ตรงนั้น รุ่งเช้าของวันถัดมาแสงแดดแรกลอดผ่านบานหน้าต่างไม้เข้ามาในครัวเสียงนกเอี้ยงร้องอยู่บนสายไฟหน้าบ้านกลิ่นข้าวสวยร้อนๆลอยออกมาจากหม้อที่แม่หุงไว้ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง พลอยเดินลงบันไดเงียบๆหลังคืนอันยาวนานที่แทบไม่ได้นอน เธอเห็นแม่ยังนั่งอยู่ที่เดิมโต๊ะอาหารยังคงเหมือนเมื่อคืนจานสามใบวางเรียงอย่างเป็นระเบียบจานของพ่อถูกล้างสะอาดและวางคว่ำไว้ข้างถ้วยน้ำพริก แม่ยังไม่หลับเหรอเธอถามเสียงเบา แม่เงยหน้าขึ้นยิ้มหลับสิแต่ตื่นเช้าแปลกดีนะเหมือนมีคนเรียกให้ลุกมาหุงข้าวอีกหม้อ พลอยมองรอยยิ้มของแม่มันไม่เหมือนทุกวันยิ้มที่มีความสงบเหมือนคนที่ได้วางสิ่งหนักไว้ในใจ แม่ลุกขึ้นเดินไปเปิดหน้าต่างรับแสงเช้าเมื่อคืนฝนตกอีกแล้วแต่แปลกนะพลอยเห็นไหมถ้าน้ำหลังวัดน้ำแห้งลงหมด แม่ไปดูมาแล้วเหรอ ตอนเดินกลับจากใส่บาตรเห็นมีเรือลำหนึ่งลอยมาติดข้างฝั่งมันเก่าแล้วแต่ยังมีผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งผูกอยู่ตรงหัวเรือเหมือนของพ่อไปเลย พลอยชะงักหัวใจเต้นแรงแม่เอากลับมาหรือเปล่า แม่ส่ายหน้าไม่หรอกลูกของบางอย่างมันควรอยู่ที่เดิมให้เขาพาไปที่ที่เขาควรอยู่ พลอยมองหน้าแม่อย่างนิ่งงันเหมือนเห็นหญิงคนเดิมที่เคยร้องไห้ทุกค่ำคืนเปลี่ยนเป็นหญิงชราที่สายตาอ่อนโยนขึ้นแต่มีบางอย่างในแววตาคล้ายกับการบอกลา แม่เดินไปจัดโต๊ะอาหารใหม่อย่างเงียบๆและวางจานเพียง2 ใบ พลอยสังเกตได้ทันทีแม่และจานของพ่อ แม่ชะงักเล็กน้อยก่อนจะยิ้มอ่อนๆไม่ต้องวางแล้วลูกเขาคงอิ่มแล้วล่ะ เสียงลมจากทุ่งพัดเข้ามาเบาๆกลิ่นดินหลังฝนหอมอวนไปทั่วบ้านผ้าม่านสีซีดไหวช้าๆเหมือนมีมือใครบางคนแตะต้อง พลอยมองโต๊ะอาหารนั้นมีเพียง2 จานและเก้าอี้ว่างหนึ่งตัวที่เธอคุ้นตา แสงแดดอุ่นๆสาดลงบนโต๊ะตรงที่เคยมีจานเปล่าวางอยู่แสงนั้นสะท้อนขอบโต๊ะเป็นประกายราวกับหยาดน้ำตาที่แห้งไปนานแล้ว แม่ พลอยพูดแผ่วแม่คิดว่าเขาจะกลับมาอีกไหม แม่ยิ้มบางคนที่เรารักไม่เคยหายไปไหนหรอกลูกเขาแค่อยู่ในที่ที่เรามองไม่เห็นแต่อยู่ใกล้กว่าเดิมเสมอ พลอยพยักหน้าเธอเดินไปหยิบช้อน2 คันมาวางตรงหน้าจานทั้งคู่เริ่มกินข้าวเช้าเงียบๆเสียงช้อนกระทบจานดังเบาๆในความสงบของบ้านหลังเล็ก และในชั่วขณะนั้นเสียงแกรกเบาๆก็ดังขึ้นจากตรงที่ว่างกลางโต๊ะ เหมือนช้อนอีกคันขยับแตะขอบจานที่ไม่มีใครนั่ง ทั้งสองคนเงยหน้ามองกันยิ้มพร้อมกันโดยไม่พูดอะไร แสงแดดสาดเข้ามาแรงขึ้นผ้าม่านปลิวเบาๆเหมือนกำลังลาจาก แม่ลุกขึ้นช้าๆเดินไปล้างมือที่อ่างน้ำพลอยยังคงนั่งอยู่ตรงโต๊ะมองไปยังที่ว่างตรงนั้นที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีจานเปล่าวางอยู่ ตอนนี้ไม่มีแล้ว มีเพียงลายวงกลมจางๆที่เกิดจากขอบจานทิ้งไว้บนไม้โต๊ะ เธอยกมือขึ้นลูบเบาๆเหมือนลูบความทรงจำที่ไม่อยากให้จางหาย เสียงลมหายใจของเช้าผสมกับกลิ่นกาแฟและเสียงไก่ขันจากบ้านข้างๆทุกอย่างเหมือนเดิมแต่บางอย่างกลับเปลี่ยนไปตลอดกาล พลอยหันไปมองแม่ที่กำลังฮัมเพลงเบาๆเพลงที่พ่อเคยร้องตอนซ่อมจักรยานใต้ถุนบ้าน เธอรู้ในใจว่าตั้งแต่นี้ไปจานบนโต๊ะอาหารจะไม่ต้องวางสามใบอีกต่อไป และแม้จานเปล่าจะหายไปจากโต๊ะ แต่ในใจของทั้งคู่มันจะยังคงอยู่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่มีวันว่างเปล่าอีกเลย